เปิดคันเร่งใส่กันเต็มที่แน่นอนครับ
เอาละครับแปดรอบสนามครับ
ออกตัวไปครับ
ไปแล้ว
holeshot เป็นใครครับ
โอ้โห
ห้าศูนย์ห้าครับ
ห้าศูนย์ห้าครับเป็นทางด้านของกิตติพันธ์เขื่อนคำครับเขื่อนคำตัวทีครับโอ้ยจังหวะลงเรียบร้อยครับไปแล้ว
อ้าว
อ้าว
แปะไปหนึ่ง
เสียจังหวะ
ไป
คันครับ
ไปแล้วหนึ่งคัน
แล้วหนึ่งครับ บอกแล้วอย่าไปยอมกัน
รถ หกคันนะครับในเลสล้มไปหนึ่งมีห้าโพเดียมโอเคไม่แน่ครับอะไรเกิดขึ้นได้ครับในช่วงของลงดิน
ป้ายไม่ต้องเก็บนะครับป้ายไม่ต้องเก็บครับ
นูด้า นูด้าอยู่ที่สามครับตอนนี้อันดับหนึ่งเป็นหมายเลขห้าศูนย์ห้า นะครับ
นึกนึกว่าเขาจะช่วยเก็บให้
กิติกันเพื่อนทิมนะครับ เจ้าอาร์ตนั่นเองครับ
อ๋อป้ายป้ายมันเบี้ยวนึกว่าเขาจะช่วยยืดขาไปเขี่ย
แล้วก็หมายเลขหนึ่งสี่สี่ครับธนากรจันเทพ
เอาขาไปเคลียร์เหรอ หลุดเลยนะ ไม่ได้ขาป้ายนะ ขานักแข่งเนี่ย
โอตะวันครับแรงขึ้นมาครับแซงนูด้าครับตะวันตั้งกิจเจริญกุล ขึ้นมาอยู่อันดับที่สามแล้วครับนูด้าตกที่สี่อันดับที่ห้าเป็นทางด้านของหมายเลขอะไรเอ่ยครับเดี๋ยวมาดูครับ
นี่แลบแรกนะครับจะขี่กันทั้งหมดแปดแลบนะครับ
หกเก้าเก้าหรือเปล่าครับ
เอาละครับกงกวยกระจายหมดครับ
<laughs> โอ้โหห้าศูนย์ห้าครับขยับระยะแกปห่างออกมาแล้ว อยู่อันดับที่สองนี่ว่าครับใครจะเข้าโค้งขวาได้ก่อนโอ้โหเป็นทางด้านของหมายเลขอะไรครับ ธนากรหรือเปล่าครับอุ้ย เป็นหนึ่งสี่สี่ครับ
หนึ่งสี่สี่ครับ
มาธนากรครับจันเทพ
ธนากรนะครับ
แล้วก็ตามด้วยหมายเลขหนึ่งห้าหนึ่งครับตะวันตั้งจิตเจริญกุล อนุเดชแล้วก็อาบานุด้าครับ นี่ครับ แม่อนุรักษ์มองศักดิ์ครับน่าจะ ไล่ขึ้นหรือเปล่าครับอยู่อันดับที่ห้าครับหมายเลขหกเก้าเก้าครับ น่าเสียดายครับที่ ณัฐกรนะครับปรีชาธนธรรมรัตน์เนี่ยเสียจังหวะออกไปครับหลุดไปเลยนะฮะ โอ้จี้ตูดจี้ตูดจิ้มแล้วครับจะจิ้มกันแล้วครับตอนนี้ โอ้โห
กองเชียร์เยอะมากนะครับหมายเลขแปดสิบกับหนึ่งสี่สี่นะครับตอนนี้เขา สู้กันเองอยู่สองคันนะครับ
หนึ่งสี่สี่หนึ่งห้าหนึ่งแปดศูนย์ครับ
หนึ่งสี่สี่ แปดศูนย์ หนึ่งห้าหนึ่งฮะ
ตะวันชิดในครับโอ้โหท้ายสะบัด
เอา
ยังคุมรถอยู่ครับเกือบไปแล้วครับตะวันตั้งจิตเจริญกุล โอ้โหนี่ผู้นำครับกิติพันธ์เผื่อนทิม ไปแบบยาวๆครับเข้าในส่วนของออฟเซ็ตไปก่อนแล้ว ดูตะวันจะไล่จี้ครับธนากรจะรอดไม่รอดครับ
เอาครับคอมเมนต์จากท่านมากนะครับตอนแรกเชียร์เบอร์แปดสิบกับหนึ่งสี่สี่นะครับตอนนี้เชียร์เบอร์เชียร์แต่เบอร์แปดสิบแล้วครับ
<laughs> เปลี่ยนใจกระทันหัน
เปลี่ยนใจแล้วครับ
<laughs> เป็นไปได้ครับตอนนี้
ขอเชียร์ม้ารองครับเชียร์ม้ารองครับ
โอ้ตะวันเอาจนได้ครับ
อภิเดชครับ
ตะวันเอาจนได้ครับขยับขึ้นที่สองครับ โอ้ตะวันตั้งใจเริญกุลนั่นทำให้เสียจังหวะตามอยู่นานนะครับคงน่าจะตามกิจพันธ์ทันนะ อภิเดชเห็นตะวันหนีไปแล้วครับจะเอาบ้างครับและเปิดลายนอกลายนอกสามครั้งขึ้นมาหน้ากระดานครับอภิเดชโอ้โห
เอาครับ
คันเร่งมันมีแค่ม้วนเดียวครับจะเอาสองม้วนไม่ได้นะ ยกล้อเล่นเลยครับตอนนี้ กิติพันธ์เชิญทิมครับ มาคนเดียวมาคนเดียวครับ ขยับแกปห่างออกมาประมาณเจ็ดวินะฮะเจ็ดวิกับการแข่งขันรอบสั้นๆนี่ถือว่า ห่างนะครับ โอ้ดีฮะ ผ่านออฟเซ็ตไปแล้วครับรถยังไม่เข้าเลยครับกลุ่มสอง กลุ่มสองเป็นตะวันครับธนากรอภิเดชบุญศรีครับแล้วก็อนุรักษ์หม่องศักดิ์ นันทกรน่าจะยกแล้วนะครับดูจากตรงนี้นะครับไม่เห็นในภาพแล้ว เอาแล้วครับ นี่ครับโอ้โหทางด้านผู้นำ โอ้โหดูครับจังหวะเลี้ยวนี่ค่อนข้างจะคล่องแคล่วว่องไว หลุดมาเป็นคันแรกครับ อันดับที่สองครับตะวันครับโอ้โหหมอบมาเลยครับอย่างกับมอเตอร์อย่างเลสซิ่งเลยฮะ โอ้แต่ไอ้ต้องบอกว่านูด้าพยายามเต็มที่ครับแต่ยังขึ้นไม่ได้ครับ โอ้นูด้าครับก่อนหน้านี้ปีที่แล้วนี่ขี่สี่ห้าศูนย์ครับปีนี้ลงมาขี่ class A กับสามร้อยครับ open
เบอร์ไหน
เบอร์แปดสิบ
อภิเดช เบอร์แปดศูนย์ป่ะ
ใช่ครับ โอ้ดีครับมาดูครับ สี่ห้านี่ครับสองสามสี่นี่นะครับสองสามสี่ครับ อะไรก็ยังไม่แน่นอนครับการแข่งขันอีกสี่รอบสนาม จะทันไม่ทันครับแต่ดูทรงแล้ว ผู้นำน่าจะขยับไปแปดวิแล้วครับ แปดจุดแปดห้าห้า วินาทีแล้วนะครับสำหรับแกปห่าง
ครับผม
อ้าวนี่คอมเมนต์จากทางบ้านครับด้าเอาเอา เอาอะไรครับ
ดาบอก
เอาอะไรอ่ะ
เอาอะไรครับ
ดาบอกเต็มที่แล้ว ดาเดี๋ยวกลับไปเคลียร์เรื่องของอุบลอุดรก่อน <laughs> ขอไปเคลียร์ที่อุดรก่อนดาบอก
อีกสี่แลบนะครับ
เหลืออีกสี่รอบครับ โอ้หนูด้าจะเอาไหมครับ
โอ้โหบวกกันแล้วครับนี่แหละครับจังหวะนี้ครับหนูด้าขึ้นแซงแล้วครับหนูด้าขึ้นแซง
ได้ไหมครับหนูด้า ได้ไหมครับ แต่หนูด้าอยู่นอกครับโค้งนี้จะเป็นโค้งขวาที่อยู่ด้านในหนูด้าจะขึ้นได้ไหม หนูด้าขึ้นไม่ได้
ขึ้นมาแล้วครับอภิเดช
ไม่ได้ครับ ยังคงต้องตามหลังอยู่ครับสำหรับพี่เดชบุญศรี
กิจการนี้ขี่ดีนะครับ
โอ้กันเผื่อนทีมนี้ไปยาวๆเลยครับแล้วก็ตะวันเริ่มจะฉีกห่างออกมาแล้วเหมือนกันนะอันดับสอง นี่นะครับอันดับสามสี่นี่นะครับ อภิเดชบุญศรีกำลังไล่จี้อยู่ครับธนากร
จี้มาแล้วครับจี้มาแล้วครับติดล้อหลังแล้วครับเอาลงหญ้าไปก่อนฮะ
ลงยาไปก่อนใจเย็นครับใจเย็น นี่นะครับมาดูจุดนี้ครับรถวิ่งพอๆกันนะครับเมื่อกี้นี้ประกบข้างแล้วยังขึ้นไม่ได้ อภิเดชครับหวังจะค่อมนอกแต่มันต้องเข้ามาเจอเรื่องออฟเซ็ตก่อนนะครับ
เวลามันใกล้เคียงกันมากครับเบียดนิดเดียว้
โอ ย ได้ไหมครับพลิกหน้าโอ้โห
โอ้โห
เอาครับพลิกแล้วครับ
เสียบเข้าได้ชิคเลนเลยนะครับ
เอาไว้อย่างนี้เลยครับ
โอ้แม่งเสียบในเสียบ
เอาไว้อย่างนี้เลย
เสียบในกรวยครับ มันเสียบในกรวยครับ
เอาไว้อย่างนี้เลย ต้องดูว่า
เอาครับขึ้น
ธนากรจะยอมไหมครับรถแรงพอๆกันแล้วเปิดลายออกมากว้าง อภิเดชอยู่ใน ตัดในอภิเดชได้ไหม
โดนเลยครับ
ได้ไหมดูครับออกซ้ายไม่ได้ครับ
ซ้ายครับพับก่อนครับ
โอ้โหอภิเดชยังปิดไว้ได้ครับลายดีอยู่อันดับที่สามครับขยับขึ้นมาแล้วธนากรไปอันดับที่สี่ อนุรักษ์มองศักดิ์ครับตอนนี้ไม่เห็นอยู่ในภาพครับจบอันดับที่ห้า อีกสองรอบสนามครับ ถ้าทางว่า ทางด้านของนันทกรน่าจะยกคันเร่งเข้าพิษแล้วนะครับ ไม่น่าจะขี่ต่อแล้วเพราะไม่เห็นในภาพ นะครับในการบรรยายอ๋อยังอยู่ครับยังอยู่ครับ แหมบอกปุ๊บมาปั๊บเลยครับ เผื่อส้มหล่นเผื่อมีใครล้มรอบสุดท้าย อ่าครับนันทกรบอกว่าอะไรก็ไม่นอนครับเผื่อมีใคร ล้มโค้งสุดท้ายขึ้นช้าแซงได้นะ นี่ครับคือผู้นำครับกิจการเพลินทิม เดี๋ยวมาดูครับว่า นี่ นี่อนุรักษ์มองศักดิ์ครับหมายเลขหกเก้าเก้า ไออันดับที่ห้า รอบสุดท้ายแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวมาดูนะครับว่า กิติพันธ์เขื่อนเขาเออเพลินทิมจะมานะครับน่าจะ อันนี้ตัดมาตรงไหนเนี่ยลัดแลบลัดแลบไปแล้ว น่าจะเป็นสุดท้าย ตอนนี้ภาพจัดที่ตะวันครับอันดับสองครับหมายเลขหนึ่งห้าหนึ่ง
รุ่นต่อไปนะครับรุ่นต่อไปรุ่นสุดท้ายนะครับรุ่นต่อไปรุ่นสุดท้ายนะครับ Supermoto สี่ห้าศูนย์ Open นะครับ Supermoto สี่ห้าศูนย์ Open นำรถไปรอที่ปากทาง pit เลยครับ Supermoto สี่ห้าศูนย์ Open นำรถไปรอที่ปากทาง pit เลยครับ
เอาละครับธง checkered flag โบกสะบัดไปที่เรียบร้อยโอ้โหนี่โชว์สต็อปปี้ซะ
ระหว่างนี้
อันดับสองอันดับสาม โอ้โหอภิเดชบุญศรีสะใจครับ
เห็นตากล้องไม่ได้เลยนะฮะ
<laughs> โอ้อภิเดชบุญศรีเนี่ยสะบัดมือสะใจครับจบอันดับที่สามบนโพเดียม เอาละครับรุ่นต่อไปครับรุ่น ใหญ่สุดของ Supermoto ครับ Supermoto สี่ห้าศูนย์ Open นำรถไปที่ปากทาง pit พร้อมเข้าสู่ grid start ได้เลยครับ มีทั้งหมด หก เจ็ด คัน หนึ่ง สอง สาม หก เจ็ด คัน นะครับ มี อภิรักษ์สิมารักษ์นะครับนิโคลัสนะครับ โอวิเลต นะครับแล้วก็ โอลิเวอร์โอมานปรัชญาโซมิเลาะนะครับวลุตวรรณสิริกุล คิมแดโฮ ไปครับ รู้สึกว่าวรินทร์ไม่มานะครับ
และระหว่างนี้นะครับขอแจกรางวัลจากสปอนเซอร์
พี่ตึก
ดี ไอ ดี นะครับ อีกห้ารางวัลนะครับคุณ พลพิสิทธิ์นะครับ เตชีวพงศ์นะครับพลพิสิทธิ์เตชีวพงศ์
เอาเลยครับ
คุณชยานีพันโนครับ คุณชาติชาย
โอ้ อ่าครับรับรางวัลด้วย
ลุยาพรนะครับ
ครับรับรางวัลด้วย
คุณวรวิทย์อินทรัตน์ครับ
ครับ
และคุณอานนท์นพพลนะครับ ห้าท่านนี้รับรางวัล gift set จาก ดี ไอ ดี นะครับ
มาเลยครับมารับได้ที่จุดลงทะเบียนเลยครับได้ยินชื่อแล้วครับมาเลยฮะ เอาละครับตอนนี้ครับเอาธงเข้าไปเลยครับทีมงานเข้าไปรอติดตามได้เลยครับ รถทุกคันจบแล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของ Supermoto สี่ร้อย Open นะครับ ก็ให้นำรถไปที่ป่าชาพิษพร้อมกับเข้าไปสู่ grid start ได้เลยครับ ปิดท้ายกันด้วยรุ่นนี้ครับแล้วก็เรื่องของการขึ้นรับรางวัลครับเน้นย้ำเลย เรื่องของการแต่งกายนะครับรองเท้าผ้าใบ เสื้อ field team นะครับหรือมันเป็นชุด racing suit ก็ได้ นะครับพร้อมสำหรับการรับรางวัลในแต่ละรุ่นนะครับ